ก็เป็นการเปิดตัวโครงการสำคัญของดีป้าที่จะทำในปีนี้นะครับในรอบปีนี้ก็คือมีทั้งหมดแปดโครงการซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุน ดี อี ไปเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็จะเกิดมูลค่าเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องมาอีกมากมายเลยนะครับเพราะว่าจะมีทั้งประชาชนที่จะมาร่วมโครงการเนี่ยนับแสนคนนะครับแล้วก็มีธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมอีกหลายบริษัทนะครับผมว่าจะมีการเติบโตของธุรกิจดิจิตอลอีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม พันล้านบาทจากงานนี้นะครับแต่ที่สำคัญก็เป็นการส่งเสริมให้การนำเทคโนโลยีดิจิตอลไปใช้นะครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนด้วยเรื่อง
ความน่า
Smart City เรื่อง Smart School Bus ก็คือรถโรงเรียนที่จะมีมีกล้องไปตรวจจับหรือมีระบบที่จะป้องกันไม่ให้ลืมเด็กในโรงเรียนในรถนะครับเพื่อเพื่อรักษาชีวิตความปลอดภัยของลูกหลานของเรานี่เป็นตัวอย่างนะครับรวมถึงการใช้ดิจิตอลไป transform การค้าขายตลาดสดนะให้ให้พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เคยเข้าใจเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเราก็จะไปส่งเสริมให้รู้จักการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปใช้ในการทำการค้าเป็นต้นนะครับ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของปีนี้อะค่ะความคอนเซ็ปต์และความน่าสนใจของปีนี้อยู่ เราโฟกัสไปที่ตรงไหนคะ
ก็เออก็โฟกัสไปที่สิ่งที่เป็นเรื่องใหม่ๆที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับเช่น e-sport นะครับซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนเป็นรูปเต็มรูปแบบวันนี้เราก็จะเนื่องจากว่าตอนนี้รัฐบาลได้ประกาศให้กีฬา e-sport เนี่ยเป็นกีฬาตามกฎหมายนะครับมีสมาคมกีฬามีการแข่งขันระดับประเทศระดับโลกนะครับซึ่งเราก็มีส่งไปแข่งเยอะนี่เราก็จะต้องมีการพัฒนานักกีฬาแล้วก็นักธุรกิจที่เกี่ยวข้องอ่ะเช่น streamer publisher หรือผู้ที่พัฒนาเกมก็จะมีงบประมาณมาทำโครงการด้าน e-sport รวมถึงเกมทั่วๆไปด้วยแอนิเมชันต่างๆซึ่งผมถือว่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่จะเป็นธุรกิจใหม่นะที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนไทยได้ดีในอนาคตนะครับรวมรวมถึง
มีสร้างผู้ประกอบ
เอ่อแล้วมีเรื่องการสร้างผู้ประกอบการใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ e-sport animation ครับ
ความร่วมมือกับภาคธุรกิจอะค่ะ แรงสนับสนุนจากจากจากพันธมิตรทั้งหลายแหล่เป็นยังไงบ้าง
ทุกโครงการที่เราทำเนี่ยเราทำร่วมกับภาคเอกชนอยู่แล้วนะจะมีสตาร์ทอัพหรือว่ามีบริษัทด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ของต่างประเทศและในประเทศเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของคนไทยแล้วก็พัฒนาการทำงานต่างๆที่เรามองว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะอย่างที่ผมได้กล่าวเรื่องการพัฒนาเรื่องการค้าขายมีเรื่องอีคอมเมิร์ซที่เราจะทำด้วยเรื่องการท่องเที่ยวก็มีแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูลในการทำธุรกิจท่องเที่ยวครบวงจรนะครับซึ่งต่อไปก็จะมีการต่อยอดไปทำธุรกิจต่างๆเพื่อการท่องเที่ยวของเราเติบโตดีขึ้นนะฮะการค้าขายก็จะดีขึ้นมีเรื่องอีคอมเมิร์ซเราจะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับที่จะสอนให้คนเข้าใจในเรื่องการขายของผ่านระบบออนไลน์แล้วก็มีแพลตฟอร์มขึ้นมาช่วยในการเชื่อมโยงข้อมูลของการค้าขายออนไลน์ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะทำให้มีการนำไปต่อยอดต่างๆเพื่อพัฒนาเป็นธุรกิจอื่นที่อีกต่อไปในอนาคตด้วยนะครับมีอะไรไหม
ขออนุญาต
มี หมดแล้วมั้ง
ได้ค่ะผ่าน
ครับ เออในเรื่องที่ท่านพูดบนเวทีเรื่องของ ข้อมูลสุขภาพนะครับ
เออเรื่องนึง เรื่องสำคัญอย่างนึงก็คืออยู่ในโครงการนี้ด้วยคือเรื่องของข้อมูลสุขภาพประวัติการรักษาพยาบาลซึ่งตอนนี้ จริงๆมันก็เป็นระบบดิจิตอลอยู่แล้วนะแต่เรารู้ตอนนี้ทุกโรงพยาบาลก็จะมี Health Information System ของทุกโรงพยาบาลแต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเวลาประชาชนเรามีการย้ายโรงพยาบาลหรือเปลี่ยนโรงพยาบาลซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว ข้อมูลก็จะ ต้องไปขอข้อมูลจากโรงพยาบาลเดิมไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็จะมีความยุ่งยากนะครับซึ่งตอนนี้เราทำระบบเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ดิจิตอลเนี่ยแหละนะทำให้ต่อไปท่านก็จะสามารถ เปิดดูข้อมูลประวัติการรักษาพยาบาลของเราได้จากทุกโรงพยาบาลที่ท่านไปรักษาถ้าข้อมูลเชื่อมโยงกันแล้วก็เปิดดูเองได้ด้วยนะที่บ้านที่ต้องการคือดูว่าเคยไปรักษามีการใช้ยาอะไรบ้างเราได้ไปซื้อยาถูกถ้าเหลือต้องไปซื้อยาเองเป็นต้นนะฮะซึ่งอันนี้ระบบนี้ก็พัฒนามาได้ประมาณสองร้อยโรงพยาบาลแล้ว แต่เป้าหมายเราภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็อยากอยากจะให้ครอบคลุมได้หมดทุกโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยต้องเชื่อมโยงข้อมูลให้ได้ทั้งหมดนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ ต่อไปก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคใช่ไหมอันนี้สามสิบบาทรักษาได้ทุกโรงพยาบาลคือไปได้ทุกที่อ่ะนะครับ โอเคนะ
ครับขออนุญาตอีกคำถามครับเรื่องของข่าวปลอมครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีเรื่องของอาการพระประชวรของสภาแล้วนี้มีเว็บปลอมเพจปลอมเปิดรับบริจาคครับตอนนี้กระทรวง
อ๋อ หรือเปล่าเนี่ย
นะครับ กระทรวงมีมาตรการเพิ่มความรัดกุมเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อันดับแรกก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนนะครับว่าก็ต้องเวลาดูพวกข่าวโซเชียลมีเดียนะมันโดยเฉพาะพวก Facebook หรือว่า Twitter เนี่ยมันก็มีการ ปลอมแปลงข้อมูลมีอวตารเยอะนะครับซึ่ง เราก็อย่าไปเชื่อโดยทันทีนะให้ตรวจสอบข้อมูลจาก จากหน่วยงานจากแหล่งข่าวที่ที่ถูกต้องก่อนนะครับ สองก็คือว่า ตามกฎหมายเนี่ยเราก็มีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมีมีหน้าที่ในการปิดกั้นนะแล้วก็ take down ข้อความเหล่านี้ซึ่งเราก็มีการดำเนินการอยู่ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าที่ของกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะครับแล้วก็จะส่ง ความเห็นไปขอคำสั่งศาลเพื่อปิดกั้นซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับแต่แต่ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะเราปิดไปเขาก็มีเปิดใหม่เพราะระบบเราเป็นระบบเปิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้อง ต้องช่วยกันแจ้งเตือนประชาชนนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อข่าวที่ที่ไม่ถูกต้องให้ตรวจสอบ ที่มาของแหล่งข่าวแล้วก็ดู ว่าข้อมูลนั้นมันมีน่าเชื่อถือแค่ไหนด้วยนะครับจากคนที่ให้ข้อมูลมา แต่เราพยายามดำเนินการนะครับปิดกั้นดำเนินคดีแน่นอนนะครับ ทุกคนที่มีการโพสต์ข้อมูลที่ผิดกฎหมายไม่เหมาะสมนะฮะเราดำเนินการทั้งส่งร่วมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ที่ผ่านมากระทรวงปิดไปมากน้อยแค่ไหน
เป็นแสนแล้ว ปีหนึ่งปีหนึ่งก็หลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่น ยู อาร์ แอล นะครับหลายหมื่นมันมีมันไม่มีเชื่อมันมีเรื่องความมั่นคงนะเรื่อง fake news เรื่อง ธุรกิจผิดกฎหมายนะที่ทำออนไลน์ที่ไม่ถูกต้องเราก็ปิดนะก็ทำอยู่โดยตลอดครับมีหน่วยงานที่ทำอยู่นะฮะ แต่ว่าแต่ว่าก็เรียนว่า ข้อมูลในคอมพิวเตอร์มันเป็นระบบเปิดนะเพราะระบบไทยเราเป็นระบบที่เปิดให้คนเชื่อมโยงกันเพราะนั้น ผมก็ต้องเรียนยังไงยังไงก็ปิดไม่หมดนะถ้าผมปิดได้หมดเนี่ย ต้องอีกระบบหนึ่งอ่ะไม่ใช่ระบบเนี้ยต้องไม่ใช่ระบบเปิดอ่ะ แต่ผมคิดว่าถ้าระบบปิด คนไทยคงรับไม่ได้นะเพราะเราตั้งใจให้อยู่กันแบบนี้ก็ ต้องต้องช่วยกันสอนประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจมีวิจารณญาณแล้วก็ก่อนจะเชื่อข่าวอะไรจะแชร์ข่าวอะไรก็ตรวจสอบแหล่งที่มาตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวด้วยนะครับ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับอยู่ที่ประชาชนต้องช่วยกันเตือนกันด้วยสื่อมวลชนก็สำคัญนะครับก็ช่วยข้อมูลกับประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ